โอ้โหถือว่าทุ่มทุนมากๆเลยทีเดียว
ครับปีนขึ้นมาเลยครับ น้องชื่ออะไรครับ มุกนะครับมาจากโรงเรียนอะไรครับ
นครหลวงอุดมรัฐวิทยาค่ะ
อะไรนะ
อะไรนะ
อุดมรัฐวิทยา
จังหวัดครับ
อยุธยา
โรงเรียนอุดมรัฐวิทยาจังหวัดอยุธยา เขิน
เขินครับ
ตัวยกเขินให้กอดพี่แจ็คทีหนึ่งอ่ะให้กอดพี่แจ็คทีหนึ่ง กอด
ครับ
หนึ่งกอดได้กอด
ครั้งเดียวนะครับไม่มี คนอื่นไม่ได้นะครับ
ไม่ได้แล้วไม่ให้แล้ว
เอาเดี๋ยวตอบคำถามก่อน
ถามรายการของเราครับผมออกอากาศช่องไหนบ้างครับ อะไรนะฮะ วันศุกร์5 โมงเย็น ช่องไหน
ไม่มันจะมีสองช่องมีรายการสนุกคิดสนุกวิทย์กับรายการช่างคิดช่างสังเกตเอาช่องรายการช่างคิดช่างสังเกตก่อน
ช่างคิดช่างสังเกตอยู่ช่องไหนครับ
ครับ
ช่อง7ช่อง7อยู่ทีวีไทยอยู่ทีวีไทยอยู่ทีวีไทยนะลูกนะ
เวลา
เวลา
ถูกไหม
4 โมงครึ่ง 5 โมง รายการของเราเนี่ยออกอากาศช่วงไหนบ้างครับ
ช่วงไหนบ้าง
4 โมงครึ่งถึง5 โมงเย็น
ใช่
นะครับ
อันนี้คือรายการช่างคิดช่างสังเกต
ครับผมครับ
แต่ว่ารายการสนุกคิดสนุกวิทย์เนี่ยออกช่อง 11 เวลา5 โมงเย็นทุกวันอังคาร
ถูกต้องแล้วถือว่าตอบได้ไหมถือว่าตอบ
ก็ได้นะ
ยอมให้ใช่ไหม
เขาสาธุทุนปีนเวที
ปีนขึ้นมาครับเป็นสไปเดอร์แมนมา
ครับผมงั้นรับเสื้อจากรายการของเราไปเลยครับผมครับ
จับมือ
พร้อมเมื่อกี้นี้ได้กอดกับพี่แจ็คอีกหนึ่งทีคืนนี้กลับไปนอนหลับฝันดี
ลงนี้ก็ได้ครับ
ที่เดิมเลย
ลงนี้ก็ได้ครับ
โอ้โหมันขึ้นมาขนาดจะลงห้องนั้นเลยทีเดียวนะครับ เรียบร้อยแล้วหมดแล้ว
ค่ะแต่ว่ายังเดี๋ยวเรานะคะจะขอเชิญท่านผู้ใหญ่